บริเวณ จุดกลับรถนะครับแยกลำลูกกาถนนพหลโยธินครับเป็นป้อม จราจรนะฮะของสน.ดอนเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ ที่มีประเด็นนะครับที่มีทางเจ้าหน้าที่นะครับเรียกรับนะฮะ โดน ทางท่านเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับก็ได้ลงพื้นที่ พร้อมกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมบรรยากาศโดยรอบแล้วก็จะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบหกพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ มาทำแผนภาคประชาชนนี่มีประเด็นอะไรบ้างครับอาจารย์ ครับ
เป็นเป็นงานที่สองแล้วที่ที่ผม ได้พาคณะนักรบด่านเถื่อนของเฮาได้เห็นแนวนี้ในเชิงลุกการเห็นงานในเชิงลุกเพื่อให้เกิดการตื่นตัวว่าต่อไปนี่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจฉี่เรียกรับเงินแล้วสิเจอกรณีแบบเนี้ย ต่อไปคิวต่อไปถ้าเป็นไปได้สิไปล่ำปลายมาด ไอ้พวกตรวจฉี่เรียกเงินสิไปแบบนี้หมดเลย แล้วผู้เสียหายบ่ต้องออกข้างหน้า เข้าเป็นคนกล่าวโทษกล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง แล้วก็เหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งได้คุยกับผู้เสียหาย ผู้เสียหายชื่อเล่นว่าอาจ ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองเศษๆแล้วก็ตำรวจป้อมเนี่ยป้อมเนี่ยของสน.ดอนเมืองเนี่ยตรวจฉี่แล้วไปเจอสารกัญชา เรียกรับหมื่นเดียว เรียกรับหมื่นเดียว เรียกรับหมื่นเดียวที่นี่ปรากฏว่าน้องเนี่ยมันบ่มีเงิน มันก็เลยโออ่าโทรให้แม่โอนเงินกับให้อ้ายอีกโอนเงินมา ปรากฏว่าเขาโอนเงินมาหมื่นห้า มันเอา
ทั้งหมดเลย
มันเอาไปหมดเลยซวยหลีภาคซีนมึงเอ้ยแห่งดาคนว่าเป็น
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ทั้งหมดหมื่นห้า
บ่มีสัจจะในหมู่โจรมันไปเห็นเงินหมื่นห้า
และแล้วใช้วิธีไหนให้ไปโอนฮะเป็นเงินสดหรือว่า
มันเอาโทรศัพท์น้องไปวะนี่แล้วมันก็ขอรหัสเข้าแอปธนาคารกสิกรไทยมันเอารหัสเข้าแอปพอเอารหัสเข้าแอปแล้วน้องก็ยังนั่งถ่ายอยู่นี่ มันเอาโทรศัพท์ไปกดเงินเองเลยซึ่งตัวที่มันไปกดเงินเองแล้วมัน มันผ่าน เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดเลย
ครับ
ตอนไปสแกนเนี่ย เรียกรับเงินเขา มันมันเอามันเอามันเอาโทรศัพท์เขาไปกดเงิน ตามที่ เป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งในการดำเนินการของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนของพวกเขาเป็นการเหตุงานอีกมิติหนึ่งในน้ำเป็นเชิงรุกคือต่อไปถ้าได้รับการร้องเรียนว่าสถานีตำรวจแห่งใดด่านแห่งใดตรวจฉี่แล้วรีดเงิน ผมสิไป ลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็สิไปแจ้งความ นอกจากแจ้งความอยู่ตรงนี้แล้วก็สิ ไป ร้องทุกข์ต่ออไปร้องเรียนครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐปปทอีกอีกอันหนึ่งอันนี้เป็น ครั้งที่สอง ครั้งแรก ไปสอนออะไรเหรอ
สองห้องครับ
ทุ่งสองห้องแต่นี่มาดอนเมืองดอนเมืองคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ วันที่เก้า เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่าพยานหลักฐาน มันพยานไปหลังจากพิจารณาแล้วพยานหลักฐานมันครบอ่ะ มีพยานหลักฐานประกอบกันแล้วก็มีเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์บ่ว่าสิเป็น การกดเงินสลิปการโอนเงินการกดเงินพยานแวดล้อมทุกอย่างสามารถเอาผิดได้แม้ว่าตอนนี้ยังสิบ่รู้ชื่อเจ้าที่ตำรวจแต่ว่าย้อนกลับไปเบิ่งว่าในวันดังกล่าววันเวลาดังกล่าวนั้นตำรวจทั้งสี่นายกล่าวหาตำรวจสี่นายนะ
ครับ
ไม่ใช่หนึ่งนายสี่นายของสน.ดอนเมืองนี่ผู้ใดเขาเว้นแน่ในมือนั้น
โอ้สี่นาย
ที่สำคัญ นอกจากนั้นแล้วก็สิไปเบิ่งเขาเรียกว่า location ของของ area ของของ เบสการใช้ข้อมูลการใช้โทรศัพท์อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นว่าเจ้าที่ตำรวจคนไหนที่ใช้การสืบสวน หาพยานหลักฐานบ่ยาก ที่สำคัญนี่นี่เวลาไปกดเงินอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม มันเป็นกดเงินโดยไม่ใช้บัตรใช้วิธีสแกน คิว อาร์ Code และการผู้เสียหายนี่น้องเขาเนี่ยถูกตรวจทีเจอสารกัญชา เจอสารกัญชาในปัสสาวะแล้วก็ตกลงกันเจรจากันได้หนึ่งหมื่นบาท แต่ว่าบังเอิญแม่ก็โอน มือนั้นเลยหาเงินสองทางทางหนึ่งเลยเอากับแม่ แม่โอนมาหมื่นหนึ่ง เอากับเพื่อนรุ่นพี่อีกห้าพันบาทปรากฏว่ามีเงินเขาในบัญชีหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสัจจะไม่มีในหมู่โจรมันก็เอาของเขาไปหมื่นหาทั้งที่ตกลงกันหมื่นหนึ่ง
เอาทั้งหมดเลยหมื่นห้า
เอาไปเมื่อเลยหมื่นหาแต่เขาว่าสัจจะบ่มีในหมู่โจรที่นี่ประเด็นสำคัญคือภาพในการไปกดเงินมันมีกล้องวงจรปิดของธนาคารของตู้ เอ ที เอ็ม อยู่แล้วซึ่งมันสามารถเอาผิดได้อยู่แล้ว
ครับ
และน้องเขาก็ยืนยันว่ายังจำนาตำรวจ กลุ่มนั้นได้ดี
อ๋อจำได้
โดยเฉพาะบักหัวหน้าชุด นายซิมียศสูงอยู่หัวหน้าชุดนี่ รู้เลยนี่หนาวแล้วพอเลยบ่ยากสบายมากการติดตามสืบสวนสอบสวนผมให้การกับเจ้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนนี่เป็นเพียงเบื้องต้นคร่าวๆแล้วการน้องเขาก็บอกว่าต้องการไปให้รายละเอียดไปให้ปากคำอยู่ที่
ปท
ปปทปปทอาคารซอฟต์แวร์ปาร์ค
ครับ
นะครับนอกจากที่มาแจ้งความอยู่นี่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิไปยื่นเรื่องเอาประจำวันแนบเนี่ยประจำวันนี่ไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณทุกคนเบิ่งเบิ่งหน้านะ คนที่มาได้แหละก็มาบ่ได้เออมื้อนี้เอากาแฟเอากาแฟมาเลี้ยงพร้อมเนี่ย
พี่พี่สัมพันธ์
ครับ
นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยพี่สัมพันธ์
ซื้อหยังบุ
อืมกาแฟอะไร
ครับเปิดร้านกาแฟอยู่
เออเนี่ย
อยู่อเงินสายไหม
นี่ครับ กาแฟพรีเมียมเข้มข้นแต่ไม่ขมดื่มแล้วใจไม่สั่นไม่มีมึน ใจแข็ง
ครับ
แซ่บแซ่บ
ครับ
ผมบ่ค่อยชอบกินกาแฟใช่ไหมเออได้กินกาแฟครั้งแรก แซ่บของฟรีกินได้มัดมือพ่อเอ้ย
ผมซื้อมัดมือบ่กินก็ได้
ของซื้อมัดมือว่ากินกันได้คติสองมาตานั้นโง่ครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ว่าอยากว่า
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณท่านเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับประธานมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนเข้า สู่กระบวนการยุติธรรมนะครับได้เดินทางมาที่สน.ดอนเมืองนะครับมาแจ้งความดำเนินคดีครับทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เรียกรับ เงินนะครับ
ต่อไปอาจจะเป็นลำไปมาเด้อ
อืม อ๋อจะมีลำไปหน้าด้วยครับ
แล้วมีลำไปมาต่อไป
เอาวันไหนครับวันไหนครับ
ยังยังมารู้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งวันเวลาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเป็นลำไปมา
โอเค อ๋อต่อไปเป็นลำไปหน้านะ
สิไปทุกแห่งในประเทศไทยที่ตรวจฉี่เรารีดเงิน
ครับ
Coming soon
ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มีเสียงหวยหวนออกบริเวณแถวนี้เสียงหวยหวนเดี๋ยวนี้แบบมันเจ็บปวด งูสัมภเวสีมันเจ็บปวดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวอยู่แถวแถวบริเวณนี้ละ
ครับ
อืม
โอเคครับผมครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะครับ
บรรยากาศหนึ่งนะครับที่หน้า สถานีตำรวจดอนเมืองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับติดตามเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ